ช่วงนี้มาติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะวันนี้ สิบสอง สิงหาคมเวลา สิบสามนาฬิกาพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพร้อมด้วยนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะค่ะได้ลงพื้นที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อติดตามและให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายจำนวนมากในโอกาสนี้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องได้มอบหมายให้กรมราชทัณฑ์นำผู้ต้องขังชั้นดีจากเรือนจำกลางอุบลราชธานีออกช่วยเหลือซ่อมแซมและรื้อถอนบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนและส่งเสริมให้ผู้ต้องขังได้มีโอกาสทำประโยชน์เพื่อสังคมด้านนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชได้ติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างบ้านน็อกดาวน์ให้แก่ประชาชนที่บ้านเรือนได้รับความเสียหายทั้งหลังโดยในระยะแรกได้มีการดำเนินการก่อสร้างบ้านเพื่อคนไทยแบบน็อกดาวน์สำเร็จรูป สิบเอ็ด หลังค่ะให้กับประชาชนที่บ้านพักได้รับความเสียหายทั้งหลังจากภัยความขัดแย้งและการปะทะกันรุนแรงบริเวณในพื้นที่ชายแดนนะคะจำนวน ห้า ครอบครัวก็คือหลังที่หนึ่งของนายณัฐกิจตาดีบ้านเลขที่ หกสิบเก้า หมู่ ห้า ตำบลศรีวิเชียรมีผู้อยู่อาศัย สี่ คน หลังที่สองของนายอาทิตย์พันโชติบ้านเลขที่ เก้าสิบเจ็ด หมู่ ห้า ตำบลศรีวิเชียรมีผู้อาศัย ห้า คน หลังที่สามของนางออมอบชาบ้านเลขที่ สี่สิบสี่ หมู่ ห้า ตำบลศรีวิเชียรมีผู้อาศัย สอง คน หลังที่สี่ของนายพัชราพรอบชาบ้านเลขที่ สี่สิบสาม หมู่ ห้า ตำบลศรีวิเชียรในที่ดินมีบ้านสองหลังผู้อยู่อาศัยรวม สี่ คน และหลังที่ห้านายบุญร่วมทองวิเศษบ้านเลขที่ หกสิบสี่ หมู่ เก้า ตำบลดงประดิษฐ์ค่ะจากการสำรวจเบื้องต้นนะคะพบว่ามีบ้านเรือนในพื้นที่อำเภอน้ำยืนได้รับความเสียหาย แปดสิบเอ็ด หลังคาเรือนแบ่งเป็นความเสียหายเล็กน้อยปานกลางและทั้งหลังค่ะรัฐบาลได้มอบให้กระทรวงมหาดไทยและกระทรวงยุติธรรมร่วมมือกันเร่งรัดดำเนินงานซ่อมแซมบ้านพักที่ชำรุดเสียหายหรือก่อสร้างบ้านน็อกดาวน์แบบสำเร็จรูปนะคะให้กับประชาชนที่บ้านเสียหายทั้งหลังเพื่อฟื้นฟูความเป็นอยู่ให้กลับคืนสู่สภาวะปกติโดยเร็วที่สุดนอกจากนี้ในระหว่างการลงพื้นที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องและนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชก็ได้พบปะกับประชาชนรับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะแล้วก็ให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่ปฏิบัติหน้าที่ในการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ